โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานแบบสปอร์ตสปอร์ต ดุดุตัวท็อป เรียกว่าตัวพ่อเลยทีเดียว นี่ ที่สุดแห่ง ยาน เขาเรียกอะไรยานเกือบอีกนิดนึงก็ยานอีกนิดนึงก็ยานไอพ่นแล้วเนี่ย นี่ครับ H2SX Kawasaki Ninja H2SX นี่เลยหล่อๆแบบนี้ เอ๊บดูเต็มๆก่อน ทำยังไงได้ใจมัน touring แล้วก็ต้องไป touring กระเป๋ากล่องสองข้างที่ทาง คาวาซากิให้มาไม่เพียงพอ นะครับ ลูกค้ามีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม ชุดกล่องท้าย นะครับ1ชุด พร้อมกับตัว rack ที่เราทำตรงรุ่น นะครับ เข้ารูปดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวให้กับเจ้า Ninja คันนี้นั่นเอง Ninja H2SX สำหรับคันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ แต่มันเป็นความพิเศษที่เราทำให้อย่างลงตัวนะครับ เรื่องของตัว rack ท้ายแล้วก็ตัวกล่องของ GIVI ดูที่ rack ท้ายก่อนนะครับ ตัว rack ท้ายเนี่ยเราทำให้ตรงรุ่น อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของตัวชุด rack โอเค ชุด rack ท้าย นะครับ จุดยึดแข็งแรงทำเข้า shape นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทำเข้า shape ให้ดูสวยงาม แล้วก็ออกมาสปอร์ตที่สุด นะครับ ซ่อนเรียกว่าซ่อนรูปกันละกัน ซ่อนรูปอยู่ใต้ชุดสีนะครับ ยิ่งถ้ามีกล่องข้างเข้าไปบังแล้วเนี่ยจะมองไม่เห็นชุด rack เลย นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีสมรรถนะสูง แล้วก็ ต้องการความเป็นเรียกว่าเอกลักษณ์ ยังคงเดิมจะมามีเหล็กเหล็กอะไรเกะกังเกะกะมากไม่ได้นะครับ จุดยึดที่แข็งแรงเนี่ยดูด้านล่างครับพี่เก่ง นะครับ เราสร้างตัว อะแดปเตอร์ชิ้นนี้ครับขึ้นมา ทั้งชุดเลย มองเห็นไหม ตัวชิ้นงานอะแดปเตอร์ชิ้นนี้นะครับขึ้นมาเพื่อยึดกับชุดโครงรถด้านใต้ นะครับ โดยการเปิดชุดเบาะพิงขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็น รูน็อตที่ยึดกับตัวโครงรถนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้แหละนะครับ มายึดกับขา แบบนี้ ดูลงตัวมากนะครับ ส่วนตัวกล่องและถาดล็อกเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้กลับคืนก่อน ชึบ ปึ๊บ ส่วนตัวกล่องและถาดล็อกนะครับจะเป็นกล่อง GIVI B42 รุ่นนี้เป็นรุ่น Adventure นะครับ B42 Adventure จะมาพร้อมตัวเบาะพิง ตัวนี้ครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความสปอร์ตของเขาดูด้านนี้นะครับคือเรื่องของ เส้นสายนะครับเส้นสายและดีไซน์ตัวนี้ทำมาเอาใจสาย ล้ำๆโดยเฉพาะดูด้านนี้ครับพี่ เก่ง นี่ฮะ นี่ นะครับจะออกมาแนวล้ำๆแล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นโลโก้อลูมิเนียมนะครับจริงๆแล้วมันคือวัสดุพลาสติกแต่ว่ามันเป็นนูนขึ้นมานะครับทำนูนขึ้นมาคล้ายๆอลูมิเนียมนะ กุญแจให้มา2ดอกนะครับระบบล็อกเป็น mono lock นะครับให้มา2ดอกไขกุญแจ ปุ่มบนสำหรับเปิดฝาปุ่มล่างสำหรับถอดกล่อง กดปุ่มครับเปิดขึ้นมาจะมีมือจับให้เล็กๆบริเวณนี้ เปิดขึ้นมาครับ ตัวถาดล็อกตัวกล่องเนี่ยจะให้ตัว เรียกว่าเป็นแผ่นกันละกันแผ่นกันกระแทก นะครับตัวนี้ให้มา GIVI ให้มาเลยนะต้องเป็นรุ่น B42N Adventure เท่านั้นที่เขาจะให้มาถามว่ามีซื้อไปซื้อใครซื้อใบนี้ไปแล้วเป็นตัวธรรมดาแล้วจะไปซื้อตัวนี้เพิ่มแยกขายได้ไหม ทาง GIVI ยังไม่มีตัวนี้แยก ครับ วางลงไป ติดกล่อง แล้ว รุ่นนี้จะล็อกอัตโนมัติปึ๊บล็อกเลยแบบนี้นะครับไขกุญแจล็อกแล้วดึงออกเลยนะกรณีที่เราต้องการถอดตัวกล่องออกจากตัวรถก็หมุน นะครับแล้วก็กดปุ่มข้างล่าง เอามืออีกข้างหนึ่งจับที่ตัวกล่องไว้ครับกดล็อกยก นะครับแล้วก็ดึงถอยหลัง หิ้วเวลาหิ้วจะหิ้วแบบนี้ ตัวถาดอยู่ด้านนี้ นะครับถาดจะเป็นถาดระบบ mono lock ทรงเนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ตใช้ร่วมกันกับ rack ท้ายชุดนี้เท่านั้นนะต้องแจ้งก่อนว่าถาดชุดนี้เนี่ยจะเอาไปยึดกับ rack ทั่วๆไปไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ rack ที่เป็นขายึดแบบนี้เท่านั้นนะครับ mono lock ถาดตัวนี้สามารถที่จะใส่กล่อง GIVI อิตาลีได้หลายรุ่นแล้วก็ GIVI Asia Spec ได้อีกหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นไซส์เล็กๆนั่นเอง เวลาวางนะครับก็เอาตัวเขี้ยวตัวนี้ครับให้มันเข้าไปใน เบ้า วางครับปึ๊บ นี่ครับใส่ตรงตรวจเช็คตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับให้มั่นใจว่ามันเข้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็กดกล่องลงได้เลยปึ๊บ เรียบร้อยแล้วล็อกแล้วออกเดินทางได้เลย สนนราคานะครับชุดนี้นะครับราคารถไม่ต้องพูดถึงนะครับเพื่อนๆคงมีราคากันอยู่แล้วราคารถไม่ต้องคุยกันเลยทีเดียวรถคันนี้ถือว่าที่สุดแล้วของนวัตกรรมมอเตอร์ไซค์นะครับ สนนราคาชุด rack นะครับ ถาดล็อก ตัวกล่องนะครับ B42 Adventure ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทำราคารวมเป็นเซ็ตแล้วใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเราจะทำแยกชิ้นไว้ให้ด้วยว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ